แล้ว ระวังมันดักนะเว้ย เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปแล้วพี่ น่าจะไปทางโน้นรอคอย โน่นโน่นโน่น
พูดอะ
ไป61มั้ง ไอ้นี่
คน นี่มันอยู่นี่แล้ว วิ่งในป่าวิ่ง
ว่ามันว่า
เห็นวิ่งไปตรงตีสะพานเนี่ย
นี่จะพาไปตัวนึง
เฮ้ยมันยิงแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณแพ้ระวังระเบิด นี่โดนไปโดนตัวด้วยโดนตัวด้วย
มันเข้าไปในนี้มันเข้าไปในนี้ เฮ้ยโดน โอ้โหวี่แรก มันก็ยิงแม่นไปไอ้เหี้ย ใครเป็นคนชุบอะทางซ้ายมือนะ ทางซ้ายมือมีตัวนะระวังระวัง
จัด
เมื่อกี้ผมไล่ยิงไปทางนู้นตัวหนึ่งระวังด้วยครับ
ป่า
แต่เผาแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยตรงนี้มีเงิน
กำลังมีสองพันเลย
เผานะเผานะ
แรงเฟิล ตัวที่โดนระเบิดผมหลังต้นไม้ตายมันทับเลย
ตายปะ
ผี
กำแทน
เหมือนผีมันจะเดินไปพอดี
เฮ้ยไอตัวที่มานี้มันมาคนเดียวปะเนี่ยบนรถไฟอ่ะ
มีสองตัวสองตัวมันมีตัวผู้ชายตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผู้หญิงตัวกินอ่ะ
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มีอีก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  อยู่ไหนไม่รู้สแกนเจอ
เมื่อกี้เห็นวิ่งไปทางเนี้ย เราปีนดูเห็นแบบ
เนี่ยสแกนติดด้วย
เข้าไปตั้งรับในคุกเลย
นี่นะผมว่า ติดไม่ติดแล้วน่าจะอยู่เมืองเดิม
นี่นี่นี่อยู่ที่นี่อยู่ที่พี่อยู่แถวพี่ เฮ้ยมันไปชุบเพื่อน ที่รถไฟที่รถไฟที่เดิม โอ้โหโคตรแม่นอ่ะแม่นนะเว้ยแม่นนะเว้ย หลัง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 
ไม่ทัน
หมดตายหมด
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลืออีกโอ๊ต
มีอะไรอีกอะ
คุณอ้อผมชุบนะ
ไปไหนอีกตัวหนึ่งละ
ตรงกับอ้อ
นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตัวมันก็ดับ
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวอัพยาอีกันนิดนึง
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ข้างหน้าผมข้างหน้าผม โอเคอัพยาอีแล้ว ไหวอยู่ตรงนี้นี่
นั่นน่ะ
ตายตายตายนี่
หมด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 สามตัวหมด
โอเคโอเค
ไปเจ้าศพด้วย
เดี๋ยวผมอัพยาอีก่อนแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวนะนี่มันอ๋อมันมีตัวผู้หญิง
ผมก็ตายแล้วอะ
ตายตายอ๋อมันมาช่วยมันมาช่วยเพื่อนมัน
ยาอี ยาอีผมหมดแล้วอะ
อืม เฮ้ย
แต่ตัวนี้ ที่ผมชอบอะ
อ๋อ อ่ะ loot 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 คุณอ้อมี
ตัวน้อย
skill loot เหรอ
ไม่มี
อ้าวนั่นก็ไม่ได้ดิ ตัวนู้นตัวนู้นยังไม่รู้ตัวนู้นไปรู้ตัวนู้น นึกว่ามี skill
เขาจะมาแซนด์วิชเราปะเนี่ย
อืม
ๆดูได้ไหม ได้
เคลียร์เคลียร์แถวนี้เคลียร์อยู่
อะไรมาเล่นเนี่ย
ผมไม่มียาอีอะ
มีกระสุนสลักด้วยอันสอง
เฮ้ยโรเมโรมันโก้งจริง เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
มีคนยิงมาเหรอ
มีคนยิงมา
ใช่ใช่ ไม่เห็นต้องเล่นในป่า
โอ้ยตีบอส
ไอ้นี่ตีบอสตีบอส
โอ้โหถอยมาเลย
จริงนะครับ ในอาคารเลยครับ
มาในอาคารเร็ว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 เซตจะเซตกับดักให้นะ เข้ามานี้เข้ามานี้ปลอดภัย
ตายแล้วก็เก็บบอลอีกตัวได้สบายสบาย
มามามาหามุมอยู่หามุมอยู่เดี๋ยวใช้กับดักกัน
ไล่ปิดไฟให้หมด
ไล่ปิดไฟไล่ปิดไฟ
เป็นแล้ว
โอ้ตรงนี้แบบทำเลดีมาก
ไม่เห็นเลย กล่องเหลือง ใช้กระสุนหมดบอกได้นะ เฉียบหัวไป
กิ้ว
แมนด้วย
ใช้กับดักกันนะเดินดูพื้นด้วยนะ
แม่นนะ
แม่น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  ระวังข้างบนนะข้างบนมันเข้ามาได้อยู่
วิ่งมา ระเบิด
อุ้ย เฉดมีปลาสวน
เปิด
มาทางผม
คิดว่ามีคนเดียวอ่ะ
ปาระเบิด
ระวังระเบิดนะ ลูกซองด้วยว่ะ
ยิงแค่
เฮ้ยมันปลาแมลงปลาแมลง
ระวังระเบิดคุณแทน กล่องข้าวเหล่านี้
แล้วแล้ว มาแผลก่อน แผลก็หนักนะ โอ้ยระเบิด ปลาไหลมาอีก แล้วมันไหลมาด้วยนะระเบิด
หนีหนีหนี
ว่าต้องหาของแล้ว
ตรงตรง ตรงนี้มีกับดักนะระวัง
โอ้ยมันดักเลยอะ แม่งโดนดัก ไอ้ตรงประตูดูว่าระวัง ติดเลย
อุ้ยโอ้โห นัดเดียวตายเลยว่ะ
แลกกันเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ยสวย
อุ้ยตาย ตายคู่กันอ่ะมันก็ตายผมก็ตาย
โอ๊ตเก็บสแกนมันเช็คดู
โอ้ตายหมดตายหมด
เออโอ้ยชนะว่ะ เออเฮ้ยโดนรถหนามป่ะไม่น่าโดนโอเค เอ้
แตก
ย
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ได้อีกตัวหนึ่งด้วยได้
ใคร
assassin ด้วย
<laughs>
นี่นี่สัตว์นี่นี่ มีปืนดีด้วยนะบัตเชอร์หวานเจี๊ยบกูได้ skill ฟรีสองอันด้วย
หวานเจี๊ยบ
อุ้ยของชอบ เนี่ยอันนี้ไปเล่นปะ เล่น200เลยนะ ดาวมาแพง <laughs> กระสุนทะลุ
โอ้โห ผมไม่ถนัดปืนแล้วอะ
กระสุนทะลุด้วย <laughs>
ถนัดปืนไหมถนัดปืนนี้มากกว่าผมอะ
ขนาดปืนไหนวะปืนพกเหรอ
ใช่ครับผม
กระสุนหมดกันยังผมมีกระสุนไปเติมอัปเดตลูบี้
โอเค เฮ้ย <laughs>
ไป
สวยอะตานี้สวยเลย
ได้บอสอีกตัวนึงนะ เนี่ยลูกสองเฮ้ยปืนพกเนี่ย
ปืนอะไรอะ อ๋อไอ้นั่นเหรอปืนมาใหม่อะดิ
ไม่ปืนเก่านะ
ไปเกวียนก่อนแป๊บนึงนะ
เออเออเออ
เอาพวก มันติดไปยิงบอส
เดี๋ยวนี้ดีกว่า
ไม่ตัวแล้ว
ปืนเนี่ยดีนะเนี่ย
หมดผมว่าหมดแล้วแน่เลย
น่าจะ ไปรอบบอสกัน เติมเลือดไปเติมเลือดกัน
ยาผมหมดอะล่อยาผมหมดเลย
อืม
ทีดีก็ถ้าผมมี skill ไอ้นี่อะไรนะ skill นี่
เฮ้ย skill Necromancer ว่ะใครยังไม่มี
มีแล้วอะ
บอสน่าจะอยู่นี่ว่ะเมืองที่เราไปไม่ถึงอ่ะที่มันดักยิงเราก่อนอ่ะ เดี๋ยวไปเช็คให้นะ
แน่ skill อะ
skill อยู่ตรงรถเข็นเนาะตรงทางออก
บอสที่ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกำลังไปหาอยู่กระจายกันไปหาก็ได้
เมือง เมืองหน้าพี่ใช่ไหม
เออ
เมือง
พี่กำลังไปดูไอเมืองบูเพสอ่ะ แหมเล่นเล่นแล้วมันได้อย่างงี้มันก็มันหน่อยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้
เลือดมันน่าจะไม่เหลือ
อืม
แรกแรกมันอยากเอาเลยมันปลาต่อถมเราอย่างหนักอ่ะ
เออโอ้โหโถมมาแบบจะเอาให้ได้อ่ะก็เรียกเกมลุกมาแบบเต็มแม็กอ่ะ หน้าสามอ่ะถ้าเป็นฟุตบอลก็หน้าสามอ่ะ กลางสามอีกสามเรียบร้อย
<laughs>
เจาะไม่ได้ก็จบ
ดีที่เราเก็บกันได้คนละตัวสองตัว
บอสอยู่ไหนวะ อ่ะบอสอยู่นู่นเลยว่ะบนบนบนไป
เปลี่ยนกัน ไปด้วยกันกันเสือโดนดัก
โรเมโรนี่แม่งแบบปุ้มเดียวหายอ่ะขอให้เล็งให้โดนเถอะ
ทีนี้คุณต้องแบกถ้าคุณถ้าเอาไปแลกแย่เลย
เออ
ผมว่าแย่เลย
<laughs> อย่างเงี้ยมันเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มลงตัวกลมกล่อม
ช้าตั้งใจมากเลยว่าจะได้ทั้งซ้อมช้า ไปอันสุดท้ายเลย
ไม่มีคน ก็ได้แต่ว่า
ระวังนะ
แอก
ดีนะเองหลบทันอ่ะโอ๊ตแรงนะไอ้นั่นอ่ะ
ใช้ขี้โคลนนะระเบิด โอ้ยแต่แล้วแต่อีก อ้าวทำไมไม่เห็นมันตาย
ไอตัวนี้แปะไม่อยู่
ผมตามผม ว่าตรงนี้ก็ระเบิดผม
ระวังระเบิดนะ เฮ้ยยังโดนอยู่นะ
ตังตัง
แต่ว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด ไอ้เหี้ยกดไปกดก่อน
เมื่อกี้ว่า
ไอ้เหี้ยขอโทษ
รับแต้มซื้อเอา
ไอ้เหี้ยลืมตัว ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขาออกเราต้องแวะรถเกียร์อยู่แล้วเดี๋ยวเราไป แวะรถเกียร์ดีกว่า
เลือดลดเยอะป่ะน่ะ
เดี๋ยวข้อเดียว
โอเคโอเคโอเค sorry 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 ครับ
ก็เดี๋ยว
อะไร แม่งแทงเดียวตายเลยอุ้ยมีที่ล้างปืนด้วยเป็นโจรนะ ขอเชิญชมสกินนะ ว่า
หมดแล้วป่ะน่าจะหมดแล้วป่ะ
ATM ATM
ไปเก็บปืนมันได้อีกรอบอ่ะ
เนี่ยผมได้ปืนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมนอนกันนะ
จะสอบ
นี่นี่นี่ ข้างนอกระวังนะข้างนอก ช่วยด้วยถูกขัง โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวว่ะ เอ้ย ตานี้เป็นตาที่สวยงามที่สุด
แค่ไม่ขาดทุนนะ
เออกำไรล้วนๆได้บอส2ตัวอีกต่างหากโอ้โหหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลย เราอยู่แค่ทางออกปะ
ก็ขึ้นไปข้างบน
ข้างล่าง อืม ข้างล่างอ่ะข้างล่างใกล้กว่านิดนึง
ไปก่อน
โอ้ย
ทำภารกิจ
เฮ้ยอายายา เฮ้ยไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้ <laughs> เอาเก็บเก็บเก็บ ไปไปไป
ใช่ดิพี่มันต้องรีบกด F เลยเนาะเลือดถึงจะไม่ลด
ใช่ต้องรีบกด F
โอ้โห
<laughs> แต่ถ้าโดนถังเหลืองอ่ะเลือดมันจะลดข้อหนึ่ง
ไอ้เกวียนข้างหน้าเราเนี่ยกระสุนหมดอะไรหมดแล้วนะ
อ๋อมีคนเก็บอ่ะดิ
คนเก็บหมดแล้ว
อืม
ส่งเลือดแหละ จ่าตอนนี้ทุกอย่าง
อืมตอนนี้ดีเล่นดี ตอนนี้เล่นดีทุกคน
ว่า
ใช่อยู่ไม่ได้เลย
อืม
มันมีคนเปิด skill อย่าง
นะ skill รถเกวียนข้างหน้า
ใช่
ไปแล้วค่ะ น่าจะตีบอสน่าจะมาเก็บมั้งผมว่า
อืม อ่ะมาด้วยความมั่นใจเลยนะพวกเขาอ่ะ
ผมมันโถมหนักมากเลยอะ
เก่ง
โอ้
โดนระเบิดตายอ่ะคุณออกมาช่วยผม โอเคผมหนีรอด
อืม ดีนะมันไม่เข้ามาแบบมันไม่เข้ามาเร็วอะถ้ามันเข้ามาเร็วเสร็จเลย
เริ่มหมดตัว
อืม
แต่ผมเห็นคุณอ้อแรกต่อหน้าผมเลยอะ บึ้มเด้งไง
<laughs> ยิง ยิงทะลุประตูแบบนี้เนี่ยทะลุหน้าประตูออกไปเลยนะ อ้าวเฮ้ย อันนี้คุณอ้อเหรอ
เป็นเหตุการณ์
<laughs>
ชีวิต
เดี๋ยวผมฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน อ้าวเลือดเหลือข้อเดียวเลยเหรอคุณอ้อ
ใช่
อ้าวชิบหายแล้ว
น่าเดือดให้มันกัดเลย
อืมได้ยินว่าลดไปข้อเดียว
<laughs> เหลือข้อเดียว
อ๋อเหลือข้อเดียวอืมโทษว่ะโทษ ไปเก็บบอสเมื่อกี้เต็มเลย
คุณขาวไม่คนสั่ง ถ้าปิดแล้วทุบหน้าต่างมันจะแตกไหม ไม่แตกเลย หน้าต่างเขียวทำจากเหล็ก
อืม
ดูละ
แต่ถ้ายิงระเบิดประตูไม้
ลงไม้เปิด อุ้ยทุบแตกเลย เป็นอะไรไม่รู้แต่จะรู้ว่าเป็นแผ่นสกิลดีนะมาทุบไม้เล่น
ก็แม่งจะเอาแต้มไปซื้อเลือด
<laughs>
นะฮะ
โอ้
เหลือ4 point ได้เลือดละ
เออได้เลือดหลอดพอดีอะ
รถเยอะเลย
ฮะ
ไปออกดีกว่า
ป่ะ ตานี้ดีป่ะตานี้สวยอยู่ เฮ้ยอย่าโยนใส่คุณอ้อนะเดี๋ยวคุณอ้อตาย
เจ็บนะ แมงย่าง จับเอื้อ
อ่า
เออ
โอ้ตอนนี้แม่งอย่างเมามันอะตีแรกดีนะว่ามันเว้นระยะกันมา
ผมไปแลกกับตัวข้างนอกมาตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ไอชี
พี่ดักอยู่ประตูหน้ามันไม่ยอมเข้าใช่แม่งไปขึ้นข้างบน วางกับดักสองทางเลยอ่ะใครขอให้เข้ามาเถอะตายแน่
ไปหวดผมไปหวดกับแม่ชีมา
เฮ้ย แม่ชีร้อนรัก
แต่แบบถ้าตัวมันเป็นแม่ชีผมก็มาพบพระพุทธรูปแหละ
โอ้โหยิงกันไปแปด ไม่ธรรมดาว่ะ
มีดาวสอง แปดตัว